อะไรเหรอมัน คุณก็อ้างว่าเอามันสำปะหลังเอาอ้อยไปทำไอ้
อืม
อะไร น้ำมันไอ้แก๊สโซฮอล์นี้แต่น้ำมันขึ้นแต่ทำไมมันสำปะหลังไม่ขึ้น
อืม อ่า เป็นพลังงานทางเลือก
มันไม่ขึ้น
ครับ
น้ำมันขึ้นแต่ว่ามันสำปะหลังไม่ขึ้น
มันต้องให้ขึ้นไป
ครับ
<laughs> คุณก็ออกโฆษณาซะหรูเสียแต่ทำไมมัน
แปลกๆก็
ไม่ไปด้วยกัน
เติมคำว่าน้ำข้างหน้าไปนะเป็นน้ำมัน
อืม
ครับ
สำปะหลังนี่ผมว่าราคาขึ้นแน่นอนนะ
ผม ไม่ได้โทษรัฐบาลหรอกแต่ให้เขา จริงใจบ้างจริงใจกับคนจนที่เป็นพื้นฐานของพวกคุณเป็น
ครับ
ฐานเสียงของคุณบ้าง
แสดงว่าประชาชนก็ยังพร้อมที่จะสนับสนุนเปิดโอกาสให้รัฐบาลทำงานต่อแต่ว่าต้องมาแก้ไขปัญหาพวกนี้ก่อน
แต่สนับสนุนครับแต่มัน ไม่ได้ใจเห็นไหมมันไม่ได้ใจมันไม่ได้ใจ
อืมได้ใจนะ
ไม่ได้ใจนะ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับฮะ
ครับ
นี่นะเป็นชาวบ้านนะ
คุณสุดหล่อนะฮะ
คุณสุดหล่อนะ น่าจะมาจากสุรินทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจเคยโทรมาสักครั้งหนึ่งนะ
อืมนี่ฮะ
ก็แถวส่วนใหญ่ก็อยู่อีสานใต้นะที่ปลูกมันสำปะหลังเยอะๆอีสานใต้ภาคตะวันออกอะไรประมาณนี้นะครับ
คือความจริงรัฐบาลก็พยายามที่จะใช้นโยบายรับจำนำเหมือนกันพืชผลการเกษตรอื่นๆนะฮะแม้แต่ราคามันสำปะหลังนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเขาตั้งข้อสังเกตนะคุณสมพรเขาบอกว่ามันสำปะหลังจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยมันเข้ามาเยอะ
ครับ มาเยอะ ครับ
แล้วคุณภาพมันดีกว่ามันที่ปลูกในบ้านเราอีก
เอาละ
เขาบอกอย่างนั้นนะฮะมันก็เลยกลายเป็นทางนู้นเนี่ยคือ
<laughs> คือ ดิน ดินมันยังดีอยู่ว่า
ใช่อาจจะเป็นไปได้นะเขาบอกว่าขาวนวลกว่าเยอะเลยฮะที่ปลูกในบ้านเรานะครับ
ครับ ไปสาย
บรรดาพ่อค้าก็เลยชอบที่จะเอาด้านนู้นมาไง
คุณยุทธยาครับคุณยุทธยา
ครับสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการทั้งสองครับ
สวัสดีครับคุณกนิยาครับ อยากเห็นรัฐบาลแถลงผลงาน1 ปีไหม
ก็อยากเห็นฮะ แต่ว่าเขาคงจะไม่กล้าแถลงแล้วมั้งครับ
ไม่กล้าเลยเขายื่นไปแล้วนะ รอที่จะ
ก็คือก็ยื่นน่ะลักษณะประธานรองประธานสภาคนที่หนึ่งอ่ะก็ยัง พูดแบบปกป้องกันอยู่ดีอะฮะ
อืม
ปกติเขาแค่ปีเดียวเขาก็แถลงกันแล้ว
เขา คือประธานทำอะไรไม่ได้หรอกบรรจุไปถ้าไม่มีใครเลื่อนเขาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ก็ลักษณะอย่างนั้นแล้วเพราะว่าผลงานมันเป็นทะเลอ่ะไม่รู้จะเอาจุดไหนมาเป็นเด่น
ผลงานเยอะ
ๆฮะเยอะแต่เป็นลงทะเลทั้งนั้นนะฮะ
ลงทะเลเยอะนะ
ไม่ว่าจะรถคันแรกจะจำนำข้าวค่าลงค่าแรงอะไรก็แล้วแต่
อืม
รถคันแรกก็ใช้เงินไปแสนกว่าล้านเอง
ค่าของแพงไอ้โครงไก่ที่เห็นที่ประธานทั้งสองพูดอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวนี้มันแพงแล้วไม่ได้ถูกนะครับ
ครับ
คือแสดงว่าในมุมของคุณคนอยุธยาเนี่ยก็คือว่ามองว่า
สมัยต้นปีเนี่ยผมเคยย่างขายเมื่อก่อนโลละ 12บาท
รัฐบาลมันก็มีผลงานอยู่เพียงแต่ว่าในผลงานของรัฐบาลมันมีเรื่องที่มันต้องอธิบายเรื่องที่ถูกตั้งข้อสังเกต แทรกอยู่
ครับ
อ๋อ
ก็มันก็มีนะครับเพราะว่ามันแบบว่ามันไม่เป็นชิ้นเป็นอันแหละคือพูดอะไรออกมาก็ไม่ได้เจอฝ่ายค้าน
ครับแต่ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลจริงก็ไม่ต้องกลัวสิคุณอยุธยาถ้ามีข้อมูลจริงของจริงเนี่ยแก้ไขปัญหาที่จริงใครจะถามมาลุกขึ้นถาม20คนก็ตอบ20คนได้สิผมว่า
ถัดซัก นะครับผม ก็ ส่วนใหญ่แล้ว ตัวเฉพาะนายกอ่ะไม่รู้จะตอบ ไม่ได้ด้วยตอบไม่เป็นด้วย
นายกเอาภาพรวมก็ได้บอกว่าที่ผ่านมาก็เอาเฉพาะ10หัวข้อใหญ่ๆให้ทีมงาน
ครับ
list มาให้แก๊งไอ้ตรงไอติมเนี่ยรวบรวมให้ 10ข้อพูด10ข้อจบแล้วที่เหลือให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอธิบายนะคะ1ผลงาน1ปีทำไมจะทำไม่ได้คุณคนอยุธยา
แล้ว รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอย่างพาณิชย์อย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ผู้ช่วยมีสองคนนะไอ้ผู้ช่วยคนแรกอะไม่มีผลงานอะไรเลยนะ
พาณิชย์ก็คุณเต้นไงคุณณัฐวุฒิ
ไม่มีผลงานเลยเหรอ
ของงบไปไอ้อะไรเรื่องไข่อ่ะ130 ล้านใช่ไข่แพงมันก็ยังแพงอยู่นะไข่ไม่ใช่ว่าจะถูกแต่ก็ลงมาบ้าง
เขาบอกว่าตอนแกอยู่เกษตรแกทำให้สินค้าเกษตรตกนะแต่ว่าไปอยู่พาณิชย์ทำให้สินค้าแพงได้
ใช่ถ้าอยู่เกษตรตกแน่ถ้าพาณิชย์เนี่ย มีแต่ขึ้นกับขึ้นอย่างน้ำมันก็ขึ้นตลอดค่าครองชีพขึ้น
แกทำให้แพงได้นะ อ่า
ทุกอย่างนะฮะข้าวของแพง
ครับ
ของไก่ในโลละ30 บาทได้เนี่ยคนย่างขายเนี่ยผมไปซื้อมาให้ ลูกน้องอ่ะไม่พอแล้วตอนนี้
โครงไก่ 30 บาทนะแย่งกันกินเลย
ตรงไม้ละ 15 บาท เหรอครับ
ครับ
ครับไม่ค่อยได้ยินนะครับ
แล้วคิดว่าจะมีโอกาสได้ฟังคำชี้แจงผลงาน1 ปีของรัฐบาลไหมคุณคนอยุธยา
ก็ถ้าเขาแก้กฎหมายหรือพวกอะไรอ่ะ กฎหมายปองดอง <coughs> หรือรัฐธรรมนูญหรืออะไรพวกนี้อาจจะพูด
กฎหมายนิรโทษแก้รัฐธรรมนูญพรบเงินกู้2 ล้านล้าน
นั่นแหละครับต้องพวกนี้สำเร็จนั่นแหละ
พรบการบริหารจัดการน้ำ350,000 ล้าน
ครับครับเพราะปกติรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ค่อยทำอะไรตามกฎหมายอยู่แล้วถึงจะมีกฎหมายบังคับก็เถอะอย่างนี้ก็ในระเบียบ จะต้องแถลงภายใน1 ปีใช่ไหม
เขาอาจ จะมีเรื่องอื่นสำคัญกว่าหรือเปล่าเรื่องบริหารการจัดการน้ำเรื่องกู้เงิน2 ล้านล้านทำโครงสร้าง ด้านพื้นฐานและคมนาคมอันนั้นสำคัญกว่าหรือว่าก็เลยต้องลิ่งไปตรงนั้นก่อนเดี๋ยวแถลงผลงานเดี๋ยวค่อยว่าทีหลัง
สำคัญกว่าน้ำ 3.5 ล้านกับเป็นไม่รู้กี่ปีไม่เห็นทำอะไรเงินก็เพิ่งจะมาทำเป็นกู้ไว้จะหมดวันละ
ครับ
นะพอมันจะไปไม่รอดต้องรีบกู้ไว้ก่อน
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ครับเอารีบรีบกู้ก่อนอย่างอื่นเขาว่ากัน
ครับเพราะว่าการเอาเงินมากอดไว้ทำอะไรก็ไม่ทำ2
อ่ะ
ปีทำอะไรถ้าเกิด
ครับ
เอาละขอบพระคุณนะครับคุณคนอยุธยาครับ
น้ำท่วมมาก็โทษฝ่ายค้านอีก ครับผม
ขอบพระคุณนะฮะตอนหลังก็เป็นแฟนเหนียวแน่นนะสำหรับคนอยุธยาเนี่ยโทรศัพท์มาได้เกือบทุกวันนะครับก็เข้าใจว่ามีวิธีการในการที่จะใช้โทรศัพท์เข้ามาในช่วงเวลาที่ถูกที่ควรนะครับนี่รัฐบาลไรผลงาน
ครับ โทรศัพท์เข้ามานะ
คงดีใจนะครับอีกท่านหนึ่งผลงานรทบเสาปูนโรงพักตำรวจโดเดอีกท่านหนึ่งคนเป็นนายกช่วงนั้นเขาได้เป็นนายกมาจากอะไรนะครับไม่เห็นพูดเลยอีกท่านหนึ่งบอกมันไม่มีผลงานจะอะไรมาแถลงนอกจากข้าวเน่าเอามันก็มีนะเรื่อง ข้าวเนี่ย15,000 บาทเดี๋ยวก็นโยบายรัฐบาลนะบอกให้นะโชว์ผลงานสุดยอดควบถั่งเช่าหน้าแถลงอ้าวนี่ฮะ
นี่ อ่า
ถั่งเช่าเนี่ยเขาบอกตอนนี้ทำให้ตลาดค้าถั่งเช่าเนี่ยขายดิบขายดีมากเลยฮะเอานี่ก็เป็นน่าจะเป็นผลงานเหมือนกันนะเนี่ยเขาบอกว่านี่คงอยากจะได้
ขายดี
7.5 ล้านนะครับอีกท่านหนึ่งสินค้าเกษตรราคาตกต่ำสร้างหนี้กับประเทศนี่ก็เป็นผลงานนะก็ใช่ไง
<laughs> อืม
ก็ พูดออกมาสิก็แถลงออกมาสิไม่เห็นเป็นไรเลยอีกท่านหนึ่งบอกไม่มีผลงานที่แถลงจำนำข้าวเจ๊งพืชผลเกษตรตกต่ำสินค้าแพง
ครับ
อีกท่านหนึ่งแรงเหนื่อยใจสิ้นดีนะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งพืชผิดพืชถูกนะครับผู้นำบ้านเรา
พืช สรุปกันใครผิดใครถูกนะ
<laughs>
ข้าว 15,000 ก็เจ๊ง 200,000 ล้านฉุดค่าครองชีพไปต่ำของแพงน้ำมันแพงแก๊สก็ขึ้น
อืม ครับ
นี่1 กันยายนนี่จะขึ้นอีก50 สตางค์นะปี
อืม
เดือนละครั้งเดือนละ50 ตังค์ก็ทนกันไปนะ4 ปีแถลงก็ได้นะผ่านวาระ3ไปเลยอ้ายถาวรเจ้าย่านเขาได้เงินเขาคืนเพราะเงินเขาตัดสินคดีเขาแบ่งกันลงโตแล้วนะผลงานล้มเหลวจะเอาเรามาแถลงครับอย่ารัฐบาลแถลงผลงานเกี่ยวกับราคาพืชผลเกษตรมีแต่ผลอะไรก็ไม่รู้ที่ชาติเสียหาย
ครับ อืม ครับ อืม อืม
รัฐบาลเดินไม่ค่อยได้โดนดึงขาไว้ตลอดนะ
ครับ
ที่แก้วสรรออกมาพูดอวดภูมิไม่ใช่เรื่องของประเทศหรอกแต่นิสัยเป็นคนอาฆาต
อืม
อะไรประมาณนี้นะ
เนี่ย ผมดูทุกวันครับรัฐบาลทำผลงานไม่สำเร็จ
ครับ
อีกท่านหนึ่งก็ รทบพูดไม่ได้หมอวรงค์วางยา อีกท่านหนึ่งบอกว่าโจทย์ SMS เขาขึ้นภูแต่ SMS พวกไหนไม่รู้ ถูกลงห้วยนี่ฮะอีกท่านหนึ่งบอกรัฐบาลผลงานยอดแย่จะมีอะไรแถลงอ้าวก็มันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็ไปไล่แจกแจงดูนี่เขาบอกว่าไม่แถลงไม่มีผลงานอยู่4 ปีก็แถลงไม่ได้โอ้ไปว่าเขานะนี่ไปปรามาสเดี๋ยวรัฐบาลเขาดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวเขารีบแถลงนะเดี๋ยววันที่7เนี่ยเอาเรื่องแถลงผลงานรัฐบาลมาก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะไปว่าเขานะ
ครับ พูดแล้วหาว่าคุยรอรัฐบาลแถลงจนหนวดงอกแล้วนะนี่ใครไม่ทราบบอกว่าดูประจำนะพี่ๆครับผล
อืม ครับ อ่า
งานคือการโกงแถลงทำไมจากท่าม่วงนะออกมาก็พิการแน่นอน
ครับ
จะอะไรแถลงหาเสียงบอกว่าจะกระชากค่าครองชีพแล้วเป็นไงแพงไปหมดนะครู
อืม ครับ ขายข้าวให้อิหร่านขายดันแถมดันอีกต้องรีบระบายนี่ขายให้อิหร่านนะ
น้องครูแก้วลำพูนถ้าดูอยู่โทรกลับด้วยนี่ <laughs> ใช้รายการเป็นสถานที่ติดต่อเลยนะ
เอาก็ดีนะเอาถือว่าเป็นรายการที่แบบมันเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมโดยทั่วไปชื่อน้องอะไรนะ
น้องครูแก้ว น้องครูแก้วลำพูนนะดูอยู่โทรกลับด้วยคุณเพลิงให้โทรนะแล้วคุณเพลิงไม่โทรไปหาแล้วครับน้องครูแก้วหรือว่าเบอร์หาย
อ่า คุณเพิงให้โทรกลับ อาจจะจำเบอร์ไม่ได้นะฮะ
หรือว่าไอ เงินหมดอะไรเงี้ยนะยืมได้เดี๋ยวนี้ก็ว่ายืมใช่ไหม
อ่า ครับ
โทรศัพท์นะครับ ขนาดขายข้าวยังให้อิรักยังไม่เผยราคาอย่าหวังแถลง1 ปีนะ มีแต่เรื่อง
มันเป็นความลับคนละอย่างไอ้นั่นมันเป็นความลับทางการตลาดนี่มันเรื่องผลงานรัฐบาล
ครับ ผลงานดีจนชาวสวนจะกินดินกันแล้วหันมามองบ้าง
อืม
มาเลเซียมีไม่มีตัวถ่วงความเจริญอย่างถาวรไม่น่าจะเกี่ยวกันนะยิ่งเละทำอะไรเป็นบ้าง
อืม
ผมรู้แล้วทำไมรัฐบาลไม่แหลงเพราะเป็นใบ้ทั้งคณะนะโอ้แกก็พูดเก่งอยู่นะ
อืม อ่า
ณัฐวุฒิก็ใช้ประโยชน์หน่อยนะ
ครับ
อย่าออกทะเลเยอะเห็นสมควรจะแถลงได้แล้วคิดว่ามีผลงานมีแต่ความล้มเหลวไม่เป็นท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
รัฐบาลไม่แถลงเพราะไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็ทำนะแต่ว่าไม่ทำนี่ก็
อืม อ่า
ว่าแกเกินไปนะ
ครับ
ทำไมไม่แจ้งผลรัฐบาลก่อนล่ะพี่เรินจะรีบแก้กฎหมายช่วยพวกทำไมอะไรประมาณนี้นะ
พี่เลินก็คงทำอะไรไม่ได้เพราะพี่เลินทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมอ่ะ
บรรจุอย่างเดียวนะใคร
บรรจุอย่างเดียวคนอื่นก็ส่งมาพี่เลินทำอะไรไม่ได้หรอกมันต้องอยู่แต่ซี่ของรัฐบาลฝ่ายบริหารเขานะฮะ
ไม่ลงไม่ ใครไม่ลง ครับเอาละนี่ก็คือเห็นควรหรือไม่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องรีบแถลงผลงาน1
อ่า อืม
ปีหน้าก็มีความเห็นกัน
ครับก็ส่วนใหญ่ก็มักจะพูดถึงเรื่องสินค้าเกษตรเอาข้าวของชีพที่มีปัญหานะฮะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมสมพร หลงจิและคุณประจักษ์มะวงศาลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ